สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดบทความจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ช่วยเติมเต็มให้ตำนานโดยที่เหล่าหมู่มารไม่รู้ตัว นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าผลลัพธ์ทางคดีจะปิดฉากลงในรูปแบบใด ลุงพลแห่งหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านกกอกก็จะถูกประวัติศาสตร์จารึกให้กลายเป็นบุคคลในตำนาน ที่ผู้คนจะต้องล่ำลือกล่าวขานไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวเรื่องมหัศจรรย์เช่นนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ และยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกหรือไม่ เมื่อมีชาวบ้านผู้อาจจะกล่าวได้ว่าสุดแสนจะธรรมดาคนหนึ่งที่ขณะนี้ได้กลายเป็นมาเป็นตำนานบทใหม่ ของยุคโซเชียลไปเสียแล้ว จนเชื่อว่าแม้แต่นักเขียนนวนิยายระดับมือรางวัลที่เลื่องชื่อยังอาจต้องเผลอ เอามือมาปิด ที่ปากของตัวเองอย่างลืมตัว เมื่อได้อ่านพล็อตเรื่องของนวนิยายที่แสน มหัศจรรย์เรื่องนี้ ผมเดาว่าบรรดานักเขียนนวนิยายสมองเพชรเหล่านั้น อาจจะถึงกับ ทุบโต๊ะเปรี้ยงและฟันธงไปเลยว่า นี่คือนวนิยายที่พล็อตเรื่องที่ลึกล้ำเหนือจินตนาการเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฝ่ายธรรมะที่มุ่งเดินหน้าไปบนเส้นทางของสายบุญ โดยได้ถือความอดทนอดกลั้นมาเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพในการต่อสู้ต่อกรกับเหล่าหมู่มารที่ได้แฝงตัวมาในคราบของนักบุญ ไม่ว่าจะมาในรูปลักษณะของผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา ที่ได้ให้การรักษาผู้ป่วยทางจิตจำนวนหนึ่งโดยที่ผู้คนเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด แต่ถ้าเราจะมองในอีกแง่มุมหนึ่ง เขาผู้นี้ก็ได้สิทธิประโยชน์จากการบันทึกภาพชีวิตของผู้คนเหล่านั้นเพื่อนำมาอัปโหลดหารายได้จากยอดวิวของช่อง YouTube เช่นเดียวกัน มารบางตนถึงกับตั้งชมรมเพื่อสร้างมูลค่าให้กับตัวเองโดยประกาศว่า ตนคือผู้ที่มาพร้อมจะปกป้องใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อ แต่สิ่งที่ท่านประธานได้กระทำกับลุงพล ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการฟ้อง แหลก แจกคดีจนตำรวจยังส่ายหน้า ทั้งๆที่หลายคดีที่ดำเนินการยื่นฟ้องลุงไปนั้น ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็ไม่น่าจะกลายเป็นคดีขึ้นมาได้ ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะต้องการล้างแค้นในเรื่องส่วนตัว ดังนั้นจึงเห็นสมควรที่จะดำเนินการเปลี่ยนชื่อชมรมใหม่ว่า ชมรมเพื่อร่วมผสมโรง รุมสกรรม เหยื่อผู้บริสุทธิ์เสียมากกว่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ เหน็บแนมลุงแต่กินเอง มีข่าวเล็กมากที่บ้านกกอก ต่างก็กลัวกันแล้ว แค่ไฟไหม้ฟางหนึ่งกำมือไม่มีอะไร การที่หมอปลาพาพวกไปแถวบ้านลุง ก็เพื่อแสดงตัวว่าเหนือกว่า ดูแล้วไม่มีอะไรเลยจริงๆ เขาอยากให้ลุงเข้าไปนอบน้อมเอาใจ ขอโทษเรื่องที่ลุงไม่ได้ก่อ แต่เป็นการวางแผนของคนอื่น เพราะเขาอยากเป็นลูกพี่ลุงตลอดไป โดยคิดว่าลุงคือกระต่ายบ้าน หมอปลาคิดผิดมาก เพราะลุงลุยแสงสีในเมืองกรุงมาก่อน ตอนรุ่นหนุ่มจึงทันคนพอสมควร เรื่องเครื่องดักฟังเป็นเรื่องของลุงไม่ใช่ใครจะไปบังคับให้ลุงฟ้อง ส่วนอุ๊บวิริยะก็อยากให้อยากได้ลุงมาอยู่ในสังกัด แต่ทิฐิมากไป พูดดีกับลุงไม่เป็น การไปกกอกของหมอปลาเพื่อเรียกคะแนนโดยใช้วิธีเหน็บแนมจึงไร้ผล แถมทำให้คนทั่วไปรู้จักนิสัยแบบติดลบมากขึ้นอีก การปรุงอาหารใช้ชื่อคางคก เปรต สัมภเวสี กิ้งก่าและอื่นๆ เพื่อถากถางเหน็บแนม แต่ทำเสร็จแล้วก็เข้าตัวเองและพวก เพราะทั้งพระ หมอปลาและคนอื่นๆ ก็กินของเหล่านั้นลงท้องตนเอง เหมือนสาปส่งตัวเองและพวกพ้องในทางที่ไม่ดี คนเลยวัยเด็กมาแล้วควรมีเวลาคิดแบบผู้ใหญ่ การง้อแบบไม่มีใครเขาทำกัน เด็กๆเอาใจกอดแม่ กอดพ่อ เมื่ออยากได้สิ่งของไม่ใช่ตบหน้าแม่เพื่อขอเงิน ลุงพลเจอแบบนี้จึงสบายตัวไม่ต้องกินอาหารชื่อประหลาดพวกเขากินลงท้องไปแล้ว ลุงกับ เอฟ ซี ยิ้มหัวเราะได้สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับที่เป็นแฟนคลับของคุณวีระและลุงพลคนแรกบอกว่าใช่ค่ะลุงนิ่งไว้ดีแล้วเดี๋ยวเขาก็จะอายใจไปเองนะคะไม่ต้องสู้ไม่ต้องถอยไม่ต้องสน บ้านลุงอยู่กกอกถัดมานะครับบอกว่า ตั้งใจจะโฉบมาแถวบ้านลุงพลเพื่อหาแสงทั้งนั้นแหละแต่ผิดแผนลุงพลมีนัดทำบุญถึงสามวัดก่อนแล้ว คงจะคิดว่าเมื่อลุงรู้ว่าพวกเขามาน่ะลุงจะรีบกุรีกุจอ ออกมาต้อนรับส่วนอุ๊บ ลงรถมาหวังไว้ว่าจะมีกล้องยูทูบเบอร์ฉายแสงให้นางได้เพิ่มยอดผิดถนัดมีแค่ยายจำลองกับ YouTube มือใหม่ สองสาม คนเท่านั้นส่วนหลายๆกล้องรวมพลังกันไม่หันหน้าหันแสงมาให้นางจึงผิดหวังมากกร่นด่าตามวิสัยถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ตลอดมาองค์ปู่เสร็จเมื่อไหร่จะไปกราบไหว้ทำบุญและเยี่ยมเยือนนะครับ ถัดมานะครับบอกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวน่าจะทำตัวเหมือนคำสุภาษิตที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของพี่ดอนหรือพี่ธนกิจที่มีฉายาว่า Impossible แห่งบ้านกกอกนะครับ โดยเขาได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ลุงก็คือลุงผมก็คือผมก็คนธรรมดาไม่วิเศษมีฤทธิเดชอะไร ขึ้นอยู่กับคนจะมองจะดูอะครับจิตใจความคิด สำนึกอดีตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงผมอยากบอกว่าลุงพลก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือชาวกกอกมีชีวิต ดีมีรายได้ขอบคุณมากครับ เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนคลับลุงพลกับแฟนคลับพี่ดอนที่ได้แสดงความคิดเห็นไว้นะครับ คนแรกบอกว่าคิดดีคิดบวกคือพลังใจที่ดีถัดมานะครับบอกว่าลุงขี้เล่นไปหน่อยสื่อเลยหยอกลุงพลบ่อยแค่นั้นเองหวัดดีจ้าวันนี้แพ็คคู่เลยนะถัดมานะครับบอกว่าเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตก็แฮปปี้ได้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทั้งสองคนรักกันเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะถัดมานะครับบอกว่ารักสองคนเลยค่ะสู้ๆเด้อจ้าน้องทั้งสอง ถัดมานะครับบอกว่าอยากถามว่าจริงดิแต่คุณเป็นคนในพื้นที่ก็คงรู้ดีกว่าคนนอกพื้นที่แหละ ถัดมานะครับบอกว่าต้องเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้นะคะชอบถัดมานะครับบอกว่าเพื่อนแท้รักกันตลอดไปนะถัดมานะครับบอกว่ารักทั้งคู่นะคะคุณดอนสบายดีไหมคะถัดมานะครับบอกว่าโพสต์นี้รักเลยพี่ดอน ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ต้องก้าวเดินไปข้างหน้าถ้าลุงเป็นคนผิดกฎหมายเขาจะลงโทษเองไม่ใช่ความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งนะคะสู้ๆค่ะถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะไอ้ดอนถัดมานะครับบอกว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวใครทำอะไรย่อมรู้อยู่แก่ใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า พูดถูกค่ะพี่ดอน ขอแค่อย่าหลงกลคนนอกที่มาสร้างกระแส มาเอากระแสในบ้านกกอกค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะถึงจะอยู่ไกลแต่ก็หวังดีค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้อยู่ข้างกันรักกันตลอดไปนะคะพี่ดอนและลุงป้าถัดมานะครับบอกว่าสามัคคีกันไว้ดีแล้วค่ะเราอยู่ด้วยกันอีกนานคนนอกคือคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันถัดมานะครับบอกว่า ทุกอย่างลงตัวด้วยดีเมื่อไหร่จะไปเยือนจะไปเป็นลูกค้าที่ดีของชาวบ้านกกอกค่ะถัดมานะครับบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นบทเรียนและความหลังถ้าองค์พญานาคยังอยู่คู่บ้านคู่เมืองดินแดนแห่งนี้จะมีเรื่องเล่าที่มีทั้งน้ำตาและเสียงหัวเราะและเรื่องราวต่างๆอีกมากมายจะร่ำลือเล่าขานชั่วลูกชั่วหลานต่อไปชาวต่างชาติก็จะมาอยากมาเยี่ยมเยือนตรงไหนที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าเป็นตำนานชาวต่างชาติจะชอบมาศึกษาเรื่องราวเชื่อเถอะความเจริญจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน